ครับ มื้อนี้ที่เอา นกเขามาปล่อยเนาะ ปล่อยเอาฤกษ์เอาชัยกัน ปล่อยจักสามโตว นกเขาหลายเด้ มันหลายนะก็เลยคัดออก ถ้าใดเสียงบ่ดีปานใดเราก็ปล่อยไป ไปให้เขาขยายพันธุ์ใหม่ได้พ่อพันธุ์อิหยังดีๆมันก็ได้เสียงดีๆ โอกาสหน้าเราก็จั่งไปหามา เลี้ยงใหม่ มื้อนี้ก็ คัดไว้แล้วสามตัวแล้ว เดี๋ยวสิเอามาปล่อยเนาะ ปล่อยไปซะก่อน ไปขยายพันธุ์เกิดได้ มันกลายพันธุ์ได้เป็นเสียงดีสองกุกสามกุกมันดีเด้ เดี๋ยวเอามาปล่อยให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยอยู่กรงรวม กรงรวมไว้สามตัว เดี๋ยวปล่อยปล่อยครับปล่อย ตาตา ไปก่อนเร็ว เร็ว มาเร็ว เออ ปล่อยไปแล้ว ไปเอาเลิกก่อนมานี่สามตัว มาไปยังเอ้านกหลาย เดี๋ยวยังไปหามาใหม่ โอกาสหน้ามันได้ดีๆให้มันไปขยายพันธุ์ใหม่เนาะ ไปพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดีๆเราก็จั่งไปหามา เลี้ยงใหม่ หาได้นกเราก็คัดไปเสียงใดบ่ดีเราก็ปล่อยไป ปล่อยให้เขาเข้าป่าอยู่ป่าคือเก่านั่นล่ะ เขาไปออกลูกได้ มีลูกมีหยังมีลูกมีหลานมามันก็ได้ แพร่พันธุ์ขยายไปอย่าไปฆ่าเขา อะไรเราคัดไว้เราบ่เอาก็ ปล่อยไป ปล่อยเขาไปเข้าป่าคือเก่านั่นล่ะ เราบ่เลี้ยงบ่หยังเราก็ ปล่อยเขาซะ อ๋อจั่งไปหาเอาเสียงดีๆมา เดี๋ยวที่วันจันทร์นี่ก็สิไปต่อสิไปลงคลิปใหม่บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วล่ะครับงานหลาย งานซ่อมงานหยังหลายก็เลยบ่ค่อยได้ลงปานใดนะครับเด้อ พ้อกันใหม่ครับผม